โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตั้งอยู่หมู่ 3 ตำบลท่าจำปา อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 2 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 311 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา 23 คน โดยมีนายธัญเทพ แสงสุวรรณ เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา และนางสาวสิรินันท์โยธี เป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ขอนำเสนอผลการดำเนินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ในรอบปีการศึกษา 2566 ซึ่งมีการดำเนินการตามองค์ประกอบและตัวชี้วัด ดังนี้ ส่วนที่ 1 การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ 1. โรงเรียนมีการจัดบอร์ดและนิทรรศการเพื่อเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ โดยจัดแสดงเนื้อหาเกี่ยวกับพระบรมฉายาลักษณ์ พระราชประวัติ พระราชกรณียกิจ และพระราโชวาท เป็นต้น รวมทั้งมีการจัดสถานที่ลงนามถวายพระพร เนื่องในวโรกาสต่างๆ ด้วย ซึ่งส่งผลให้นักเรียนได้มองเห็นถึงความสำคัญในสถาบันพระมหากษัตริย์ และเป็นแบบอย่างให้นักเรียนได้ปฏิบัติตาม 2. มีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยม ปณิธาน หรือปรัชญาในการสร้างคุณธรรม จริยธรรม วินัย และจิตสำนึกความรับผิดชอบต่อสังคมสำหรับเยาวชนในสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ได้ประชาสัมพันธ์และส่งเสริมค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ โดยมีการจัดบอร์ดนิทรรศการ และกระจายเสียงตามสายในโรงเรียน ไม่เพียงเท่านี้ โรงเรียนยังมีโครงการออมเงิน การจัดกิจกรรมวันแม่ โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน มีการจัดพิธีมุทิตาจิต คุณครูที่เกษียณอายุราชการ พิธีไหว้ครู กิจกรรมทำบุญตักบาตรทุกวันพระ การดูแลเขตพื้นที่รับผิดชอบ และการเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียน ส่วนที่ 2 สถานศึกษาปลอดภัยและสุขอนามัยที่ดี โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว มีนโยบายความปลอดภัยที่มีเนื้อหาครอบคลุมทั้ง 3 ด้าน คือ ความปลอดภัย สุขอนามัย และสภาพแวดล้อม ซึ่งโรงเรียนได้จัดทำประกาศโรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว เรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยของโรงเรียนประจำปีการศึกษา 2566 ลงวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 และได้แจ้งประกาศในเว็บไซต์และเฟซบุ๊กของโรงเรียน 1. โรงเรียนมีนโยบายด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา เป็นลายลักษณ์อักษร และมีการปิดประกาศนโยบายให้เห็นได้ชัดเจนภายในโรงเรียน โดยมีบันทึกการปฏิบัติหน้าที่เวรยาม ร่วมกับชุมชน คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจ รายงานกล้องวงจรปิด จัดแสดงเนื้อหาสัญลักษณ์ ป้ายเซฟตี้ ป้ายเตือน ป้ายป้องกันอัคคีภัย เป็นต้น 2. โรงเรียนมีแผนงานโครงการ และการใช้จ่ายงบประมาณในการดำเนินการ ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน แต่งตั้งครูรับผิดชอบโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2566 3. โรงเรียนมีการประชุม และแต่งตั้งบุคลากรในการดูแลรับผิดชอบในสถานการณ์ที่ชัดเจน มีบุคลากรผู้ดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว มีนโยบายให้ความสำคัญ ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา โดยดำเนินการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งข้าราชการครู รับผิดชอบด้านความปลอดภัย ทำหน้าที่หัวหน้างานความปลอดภัย เป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน คอยดูแลนักเรียนเรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษา 4. โรงเรียนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการและคณะทำงานด้านความปลอดภัยของสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว มีการมอบหมายหน้าที่โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการครูเวรประจำวัน ดูแลนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา พร้อมทั้งการดูแลสวัสดิภาพของนักเรียน การอำนวยความสะดวกแก่ผู้ปกครองผู้มาติดต่อราชการประจำวัน การควบคุมสอดส่องดูแลพฤติกรรมนักเรียนให้เหมาะสมแก่สภาพนักเรียน และการประกอบกิจกรรมหน้าเสาธง การอบรมนักเรียนสุดสัปดาห์ ให้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ 5. โรงเรียนมีการจัดทำกฎระเบียบคู่มือ และแนวทางว่าด้วยมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เหมาะสม 6. บุคลากรในโรงเรียนทุกๆ คน ได้แก่ ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ได้รับการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับมาตรการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา ตามแผนงานที่กำหนดไว้ โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครู และบุคลากรเข้าร่วมการอบรม เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แก่บุคลากรในสถานศึกษาจากหน่วยงานภาครัฐ เพื่อนำความรู้ที่ได้มาปรับใช้ในสถานการณ์เมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน 7. โรงเรียนมีการจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แก่บุคลากรในโรงเรียนทุกคน การช่วยเหลือผู้ประสบเป็นลมหมดสติ การดูแลรักษาสุขภาพฟัน 8. โรงเรียนมีการจัดโครงการและดำเนินกิจกรรม ในการรักษาความสะอาดเรียบร้อยในบริเวณโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ได้แบ่งกลุ่มนักเรียนเป็นระดับชั้น เพื่อช่วยกันทำความสะอาดบริเวณเขตพื้นที่รับผิดชอบของโรงเรียนตามที่ได้รับมอบหมาย พร้อมทั้งได้มอบหมายให้ครูประจำชั้น คอยกำกับติดตามการทำงานของนักเรียน ในกิจกรรม จิตอาสาพาสะอาดในตอนเช้า ตั้งแต่เวลา 7:30 น.ถึงเวลา 7:55 น.ทุกวัน เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนเป็นผู้มีความรับผิดชอบ และมีน้ำใจในการช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งเป็นโครงการหรือการดำเนินการเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษาที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ดูแลด้านอาคารสถานที่ และเขตพื้นที่รับผิดชอบภายในบริเวณโรงเรียน ประจำปีการศึกษา 2566 เพื่อให้การบริหารจัดการด้านอาคารสถานที่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และมีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน พร้อมทั้งเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกของนักเรียน ให้ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมภายในสถานศึกษา 9. โรงเรียนมีการกำหนดผู้รับผิดชอบในการดูแล สำรวจ และตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน รวมทั้งนำผลไปปรับปรุงแก้ไข โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว มีการดูแล สำรวจ และตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา ทั้งอาคารเรียน โรงอาหาร ห้องปฏิบัติการ สนามเด็กเล่น ตู้น้ำดื่ม บ่อน้ำ และบ้านพักครูอย่างต่อเนื่อง เพื่อความปลอดภัยของสถานศึกษาในด้านอาคารสถานที่ ระบบไฟฟ้า และถังดับเพลิงในทุกจุดภายในบริเวณโรงเรียน ตามนโยบายด้านความปลอดภัยของอาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน โดยปรับปรุง พัฒนา สภาพแวดล้อมให้มีความปลอดภัยต่อนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาภายในโรงเรียน และมีข้อปฏิบัติในการปรับปรุงแก้ไขเมื่อพบความผิดปกติ เช่น ปิดอาคาร ประกาศเป็นเขตอันตราย และรายงานผู้เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการแก้ไขซ่อมแซม ให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัย พร้อมใช้งาน และมีผู้ดูแลรับผิดชอบดูแลอย่างใกล้ชิด ชี้แจงให้ความรู้ในการดูแลรักษา เฝ้าระวังความปลอดภัยของอาคารเรียน ให้กับนักเรียน ครู และบุคลากรภายในโรงเรียน 10. โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ตระหนักถึงความปลอดภัยของบุคลากรในสถานศึกษา จึงป้องกันอันตราย ซ่อมแซม ปรับปรุงเครื่องมือในสถานศึกษาอยู่เป็นประจำ พร้อมทั้งตรวจสอบความเรียบร้อยของเครื่องมือทุกอย่างให้มีสภาพครบถ้วนและมีประสิทธิภาพ 11. โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว หรือการต่อสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ เช่น มีสวิตช์ตัดวงจรอัตโนมัติ หรือการต่อสายดินที่มีประสิทธิภาพ ตรวจสอบระบบไฟฟ้า สายไฟ โครงสร้าง และส่วนประกอบอาคารเป็นประจำ มีผู้รับผิดชอบดูแลรักษาอาคารสถานที่ และให้ความรู้แก่นักเรียน นอกจากนี้ ทางโรงเรียนได้ขอความอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าจำปา เพื่อตรวจสอบมาตรฐานระบบไฟฟ้าภายในโรงเรียน 12. โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ตระหนักในความสำคัญ ความปลอดภัยในสถานศึกษา และเล็งเห็นความจำเป็นในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ปลอดภัย ท่ามกลางสภาพแวดล้อมทางสังคม อุบัติเหตุ และอุบัติภัย ที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่นักเรียน ดังนั้นทางโรงเรียนจึงมีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา เช่น สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ ถังดับเพลิง สวิตช์ตัดวงจรอัตโนมัติ นอกจากนี้ได้ทำหนังสือขอความอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าจำปา ขอบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ เพื่อตรวจการป้องกันอัคคีภัยในสถานประกอบการ ตามแบบตรวจการป้องกันอัคคีภัยในสถานประกอบการ 13. โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา มีการจัดอบรมให้ความรู้และรณรงค์ป้องกันอัคคีภัย การดับเพลิง การอพยพหนีไฟต่างๆ ให้กับนักเรียนและบุคลากร 14. โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา จัดทำแผนป้องกันอัคคีภัย แผนระงับอัคคีภัย รณรงค์อัคคีภัย และฝึกอบรมอัคคีภัย เพื่อให้นักเรียนและบุคลากรมีความรู้ความเข้าใจ รวมถึงการปฐมพยาบาลเบื้องต้น 15. โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษา โดยให้บุคลากรนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมปีการศึกษาละ1ครั้ง 16. โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว มีแผนฉุกเฉินที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงของสถานศึกษา โดยโรงเรียนได้จัดทำแผนเผชิญเหตุ เช่น แผนฉุกเฉินกรณีโจรผู้ร้ายบุกเข้าโรงเรียน โดยจัดอบรมให้ความรู้และซ้อมเผชิญเหตุ ซึ่งได้เชิญวิทยากรจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอท่าอุเทน มาให้ความรู้แก่นักเรียนและบุคลากร ตามมาตรการ หนี ซ่อน สู้ 17 โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว มีห้องพยาบาลและอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษา พร้อมผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน เพราะงานอนามัยโรงเรียนเป็นงานที่ให้บริการด้านสุขภาพของนักเรียน โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนทุกคนมีสุขภาพดี สมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ อารมณ์ เปิดบริการให้กับนักเรียนทางด้านการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การดูแลผู้ป่วยที่มีการเจ็บไข้เล็กน้อย การอำนวยความสะดวก เกี่ยวกับการให้ภูมิคุ้มกันโรคติดต่อ โดยประสานงานกับหน่วยงานสาธารณสุข และโรงพยาบาลใกล้เคียงกับโรงเรียน 18 โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว มีมาตรการการป้องกันการเกิดโรคระบาด หรือโรคติดต่อให้กับนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา มีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคให้กับนักเรียน และบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคระบาด หรือโรคติดต่อ ตลอดจนวิธีการป้องกันโรคเหล่านี้ด้วย 19 โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ได้ดำเนินการบริการห้องส้วมแยกชายและหญิง แยกระดับชั้น และจัดทำจุดบริการอ่างล้างมืออย่างเพียงพอ ซึ่งห้องส้วมชายมี 22 ห้อง ห้องส้วมหญิงมี 20 ห้อง รวมทั้งหมด 42 ห้อง มีจุดบริการอ่างล้างมือตามพื้นที่และอาคารต่างๆ จำนวน 52 จุด ซึ่งทั้งหมดนี้เพียงพอต่อการใช้งานของนักเรียน ครู และผู้ที่มาติดต่องานราชการต่างๆ ของโรงเรียนอย่างสะดวกสบาย 20 โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ได้ดำเนินการจุดบริการน้ำดื่มที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ ผ่านระบบเครื่องกรองน้ำ มีการเปลี่ยนไส้กรองเป็นประจำทุกปี และมีจุดล้างมือที่ถูกสุขลักษณะ และเพียงพอต่อนักเรียนและบุคลากรภายในโรงเรียน 21 โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ได้จัดที่รับประทานอาหารที่สะอาด ปลอดภัย เพียงพอ ให้แก่นักเรียนทุกระดับชั้น และบุคลากรในโรงเรียน ซึ่งมีที่นั่งรับประทานอาหารจำนวน 250 ที่นั่ง 22 โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ได้ดำเนินการติดตั้งระบบไฟฟ้า เพื่อส่องแสงสว่างทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน มีการตรวจระบบไฟเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนและครู 23 โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย เป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน เช่นการจัดการเรียนการสอน การจัดเก็บสารเคมีในพื้นที่ที่กำหนด การปิดฉลากสารเคมี การปฏิบัติตามวิธีการทำงาน หรือคู่มือการปฏิบัติงาน และการติดป้ายเตือน 24 โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว มีช่องทางการรับฟังความคิดเห็น หรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา จากครู นักเรียน และบุคคลภายนอก ผ่านช่องทางเพจ Facebook ของโรงเรียน และตู้รับเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ เพื่อรับคำปรึกษาปัญหาต่างๆ ซึ่งการจัดการนำไปพิจารณาปรับปรุงแก้ไขครบถ้วนทุกเรื่อง 25 โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว มีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุในโรงเรียน มีการบันทึกการเข้าใช้ห้องพยาบาล และบันทึกการใช้ยาในทุกอาคารเรียน ซึ่งบันทึกต่างๆของโรงเรียนได้นำไปวางแผน และกำหนดมาตรการป้องกันให้เหมาะสม เกี่ยวกับการป้องกันอุบัติเหตุและการเจ็บป่วยในโรงเรียน 26 โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ได้ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนให้คณะครู นักเรียนทุกชั้นเรียน จัดทำกิจกรรมห้องเรียนสีขาว และโครงงานห้องเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และโรงเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด โดยการส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรม เห็นโทษของยาเสพติด และใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ โดยมีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด โดยผ่านกิจกรรมคณะกรรมการนักเรียน ได้แก่ การจัดป้ายนิเทศวันงดสูบบุหรี่โลก การเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด การแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด และดนตรีเที่ยงวัน 27 โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว มีการแต่งตั้งคณะกรรมการความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน พร้อมทั้งมีการแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบอาคารเรียน อาคารปฏิบัติการ ห้องปฏิบัติการ ห้องศูนย์การเรียนรู้ และอาคารอื่นๆ ตามคำสั่งโรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ที่ 73/2565 โดยลงนามคำสั่งแต่งตั้งจากผู้อำนวยการโรงเรียนอย่างชัดเจน เพื่อให้ผู้รับผิดชอบปฏิบัติหน้าที่บรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ ซึ่งผู้ที่ได้รับมอบหมายได้มีการดูแล สำรวจ ตรวจสอบ จากแบบฟอร์ม เป็นลายลักษณ์อักษร มีการระบุวันที่ และลายมือชื่อของผู้ตรวจสอบ รวมทั้งนำผลที่ได้มาปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาเพื่อความปลอดภัยของสถานศึกษา ในด้านอาคารสถานที่ ระบบไฟฟ้า และถังดับเพลิงในทุกจุดภายในบริเวณโรงเรียน ตามนโยบายความปลอดภัยของสถานศึกษา 28 โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ได้จัดตั้งคณะกรรมการควบคุมดูแล จัดระบบการจราจรสำหรับนักเรียนที่ใช้จักรยานเป็นพาหนะ เพื่อใช้ในการเดินทางมาโรงเรียน มีที่จอดรถจักรยานที่เป็นสัดส่วน นักเรียนระดับชั้นอนุบาลที่ผู้ปกครองมาส่ง ให้จอดรถบริเวณหน้าประตูโรงเรียน และมีคุณครูประจำชั้นคอยรับนักเรียน เพื่อเดินเข้าห้องเรียน นักเรียนที่เดินทางโดยรถรับส่งนักเรียน มีจุดจอดรถเพื่อรับส่งนักเรียนอย่างชัดเจน และมีครูเวรประจำวันคอยตรวจสอบความเรียบร้อย นอกจากนี้ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งคณะกรรมการนักเรียน มีการดูแล สำรวจตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยปรับปรุง ซ่อมแซม โต๊ะเก้าอี้ ประตู ระบบไฟฟ้า ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน และติดตั้งกล้องวงจรปิด ทั่วบริเวณโรงเรียน ป้องกันทรัพย์สินลดเหตุร้าย รวมทั้งตรวจสอบบุคคลที่เข้าออกภายในโรงเรียน 29 โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว มีการสร้างความร่วมมือ ขอความอนุเคราะห์จากหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีหน่วยงานภายนอกให้ความอนุเคราะห์กับโรงเรียนดังนี้ ขอความอนุเคราะห์เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร มาปฏิบัติหน้าที่จราจรหน้าโรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว จากสถานีตำรวจภูธรอำเภอท่าอุเทน ได้รับความร่วมมือในการขอความอนุเคราะห์รถฉีดน้ำ ทำความสะอาดโรงอาหาร จากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าจำปา ขอความอนุเคราะห์รถกระเช้า6ล้อ การไฟฟ้าอำเภอท่าอุเทน เข้าตรวจสอบสายไฟในบริเวณโรงเรียน และระบบไฟฟ้าในโรงเรียน และได้รับความอนุเคราะห์เจ้าหน้าที่ฉีดยาพ่นยุง จากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าจำปา โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ได้เข้าร่วมโครงการตำรวจประสานโรงเรียน 1 ตำรวจ 1 โรงเรียน ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอท่าอุเทน ตลอดจนมีการทำ MOU ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาท่อรถเสียงดัง และการแข่งรถในทางสาธารณะ ระหว่างโรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว กับสถานีตำรวจภูธรอำเภอท่าอุเทน เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา ชุมชน และสังคม 30 โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว มีคณะกรรมการนักเรียนที่ทำงานอย่างเป็นระบบ แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบกันอย่างชัดเจน ในการดูแลความเรียบร้อยในโรงเรียน มีการจัดเวรประจำวัน เพื่อยืนรับนักเรียนหน้าโรงเรียนพร้อมกับครูเวรประจำวัน มีการเดินตรวจดูอาคารเรียน ห้องเรียน ว่ามีการปิดไฟปิดพัดลมหรือไม่ในช่วงเที่ยง และตอนเข้าแถวก่อนเลิกเรียน รวมถึงตรวจความสะอาด และตรวจดูว่ายังมีนักเรียนอยู่บนห้องเรียนที่ยังไม่ได้ลงมาเข้าแถวหรือไม่ อีกทั้งยังเป็นการเฝ้าระวังภัยจากความรุนแรง การล่วงละเมิดทางเพศ การกลั่นแกล้ง การทะเลาะวิวาทอีกด้วย หากในระหว่างที่เดินตรวจมีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น หรือมีแนวโน้มว่าอาจจะเกิดขึ้น ให้คณะกรรมการนักเรียน แจ้งครูที่อยู่ใกล้ที่สุดโดยเร็ว หรือครูเวรประจำวัน ซึ่งการทำงานทั้งหมดนี้เป็นการทำงานอย่างเป็นระบบ มีการประสานงานร่วมกับหัวหน้าห้อง ครูประจำชั้น ครูเวรประจำวัน คุณครูทุกท่าน รวมถึงหน่วยงานภายนอก จึงทำให้โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว เป็นสถานศึกษาปลอดภัย